ลองจินตนาการว่าเมื่อคุณเดินเข้าสำนักงานในตอนเช้า มีใครบางคนจัดเตรียมรายการคำหลักทั้งหมดที่คุณควรเพิ่มในบัญชีของคุณ ราคาเสนอที่คุณควรกำหนดให้กับคำหลักเหล่านั้น งบประมาณที่คุณควรจัดสรรสำหรับแต่ละแคมเปญของคุณไว้ให้แล้ว คงจะดีมากใช่ไหม คุณสามารถจ้างใครบางคนให้ทำสิ่งนี้สำหรับคุณ หรือสามารถใช้แท็บโอกาสก็ได้ แท็บโอกาสคืออะไร แท็บโอกาสจะตรวจสอบบัญชีของคุณเพื่อดูว่าโฆษณาของคุณทำงานเป็นอย่างไร โฆษณาเหล่านี้แสดงต่อผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณทั้งหมดหรือไม่ คุณจะเพิ่มการแสดงผลโฆษณาคุณได้อย่างไร งบประมาณรายวันขณะนี้มากพอจะทำให้โฆษณาคุณแสดงทุกครั้งที่มีคนค้นหาสิ่งที่คุณนำเสนอหรือไม่ แท็บโอกาสจะประเมินคำหลักและโฆษณาปัจจุบันของคุณ พิจารณาแนวโน้มปัจจุบันเช่นผู้คนค้นหาคำใดบ้าง สร้างแนวคิดเพื่อช่วยให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจากโฆษณา AdWords ของคุณ คุณสามารถเริ่มต้นใช้งานได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่คลิกที่แท็บและเลือกเป้าหมายธุรกิจ เช่น เพื่อเพิ่มการเข้าชม สร้างสมดุลระหว่างค่าใช้จ่ายและการเข้าชม รักษาระดับหรือลดค่าใช้จ่าย หากมีโอกาสในการปรับปรุงผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับจาก AdWords คุณจะเห็นแนวคิดสำหรับคำหลัก ราคาเสนอ และงบประมาณใหม่ เช่น หากมีแนวโน้มที่โฆษณาคุณจะปรากฏต่อผู้มีโอกาสเป็นลูกค้ามากขึ้น คุณอาจเห็นคำแนะนำสำหรับคำหลักใหม่ หากมีแนวโน้มที่โฆษณาคุณจะปรากฏบ่อยครั้งขึ้นด้วยคำหลักและโฆษณาที่คุณมีอยู่แล้ว ระบบจะแนะนำให้ปรับเปลี่ยนงบประมาณ เพื่อให้โฆษณาคุณปรากฏต่อผู้มีโอกาสเป็นลูกค้ามากขึ้น นอกจากนี้คุณยังมีตัวเลือกในการดาวน์โหลดคำแนะนำ หากคุณต้องการแบ่งปันคำแนะนำกับเพื่อนร่วมงาน หรือต้องการตรวจทานคำแนะนำดังกล่าวแยกกัน กรณีที่คุณไม่แน่ใจว่าคุณต้องการใช้การเปลี่ยนแปลงบางรายการหรือไม่ แท็บโอกาสก็มีคุณลักษณะที่ช่วยได้คือ การทดสอบ คุณลักษณะการทดสอบช่วยให้คุณทดสอบแนวคิดกับเปอร์เซ็นต์การค้นหาจำนวนหนึ่งเป็นเวลาถึง สามสิบ วัน หลังจากเปรียบเทียบผลการทดสอบกับผลลัพธ์เดิมของคุณแล้ว คุณจะตัดสินใจได้ว่าจะใช้การเปลี่ยนแปลงนั้น หรือกลับไปใช้การตั้งค่าเดิมของคุณ หากคุณไม่ทำอะไร ระบบจะใช้การเปลี่ยนแปลงนั้นอัตโนมัติในบัญชีของคุณเมื่อการทดสอบหมดอายุลง แท็บโอกาสคือเครื่องมือที่ดีสำหรับนักธุรกิจที่ไม่ค่อยมีเวลา ซึ่งต้องการได้ประโยชน์สูงสุดจากโฆษณา AdWords และมองหาคำแนะนำที่รวดเร็วเกี่ยวกับวิธีค้นหาผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าผ่าน AdWords เพียงคลิกครั้งเดียวที่แท็บโอกาสทุกๆ สอง สัปดาห์ ก็เพียงพอจะทำให้บัญชี AdWords ทำงานอย่างเต็มที่ตามที่คุณต้องการ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่คุณจะเริ่มต้นใช้งานแท็บโอกาส ทดลองเลย โอกาสดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่